เครื่องมือซ่อมพัดลมมีประโยชน์สี่อย่าง ประโยชน์ที่หนึ่งตอกใส่ลูกปืนพัดลม ประโยชน์ที่สองตอกสปริงบังคับบูชพัดลม ประโยชน์ที่สามใส่ฝาครอบบูชพัดลม ประโยชน์ที่สี่ถอดและใส่แกนพัดลม ติดต่อสอบถามได้ที่ไลน์ทวีปเก้าเก้าแปด
บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว
อ้าวครับ สวัสดีครับ อ้าววันนี้ช่างทวีปก็ได้รับพัดลมมาหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า ทั้งหมดห้าตัวเนี่ยยี่ห้อเดียวกันเลย ยี่ห้อ victor ยี่ห้อ victor เป็นพัดลมติดผนัง ร้านขายอาหารตามสั่งนะเขาบอกลุง ช่วยซ่อมให้หน่อย โอ้ยมาไกลเลย ลุงช่วยซ่อมให้หน่อย พัดลม ซ่อมทีละตัวเอาตัวไหนก่อนดี ตัวนี้ตัวนี้ นะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะซ่อมทีละตัวนะ ดูซิแต่ละตัวอาการเป็นอย่างไรบ้างนะ เป็นพัดลมติดผนังยี่ห้อ victor รุ่น เดี๋ยวเรามาดูรุ่นกัน ว่ารุ่นอะไร รุ่น นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว พัดลมไฟฟ้ากระแสสลับชนิดติดฝาผนัง ขนาดอ่าขนาดนี่มันถลอกไปนะสี่ร้อยนะสี่ร้อย มิลลิเมตร ขนาดสี่ร้อยมิลลิเมตร รุ่นอยู่ไหน รุ่นรุ่นอยู่ไหน ยูฮูยูฮูอยู่ไหนอยู่ไหน ไม่มีรุ่นบอก อ่านี่นี่ต้องมาดูตรงนี้ ต้องมาดูตรงนี้นะตรงนี้ก็มีรุ่นบอกนะเนี่ยมีรุ่นบอกนะนี่รุ่นอยู่ตรงนี้เนี่ย นี่นี่นะ ดับเบิลยู เอฟ ขีดแปดหนึ่งหก Thermofuse ตัวตัดไฟป้องกันมอเตอร์ไหม้อ๋อก็มี Thermofuse ด้วยนะ โอเค อาการ เจ้าของเขายกมาบอกให้ช่วยเช็คให้หน่อย นะไม่รู้เป็นอะไรนะห้าตัวเอาช่างทวีปก็จะต้องทำการตรวจสอบกันก่อนนะ นะอันนี้เชือกดึงไม่มีนะเชือกดึงนะ เชือกดึงขาดไปนะเชือกดึงขาดไป เชือกดึงขาดไป พัดลมหมุนหรือเปล่าหมุนหรือเปล่าเดี๋ยวช่างทวีปจะทดสอบป้อนไฟเข้าไปสินะ ว่าพัดลมจะหมุนไหมนะเสียบปลั๊กเอาเสียบปลั๊กแล้วเปิดสวิตช์อ้าวเปิดสวิตช์แล้วนะเปิดสวิตช์แล้วสายดึงมันขาดไปนะ สายดึงมันขาดไปแต่แต่เราใช้มือปิดตรงนี้ก็ได้นะหมุนตรงนี้นะเดี๋ยวช่างทวีปจะใช้มือหมุนนะ นะช่างทวีปจะใช้มือหมุนสวิตช์นะแล้วดูที่พัดลมหมุนไหมนะเอาเบอร์หนึ่งเอาเบอร์หนึ่งหมุนแล้วหมุน นี่นะเอาหมุนด้วยสายด้วยเห็นไหม หมุนด้วยสายด้วยเบอร์สอง อ่าเบอร์สองก็หมุนนะ เบอร์สองก็หมุนเบอร์สาม เบอร์สามก็หมุนนี่หมุนแรงด้วยนะหมุน นะเบอร์สามก็หมุนนะ โอเค off อืม off ก่อนนะ off ก่อน off ก่อน โอเคนะ สรุปว่าพัดลมติดผนัง victor ตัวนี้นะ ก็ยังหมุนใช้ได้นะมอเตอร์นะมอต้งมอเตอร์นะก็ใช้ได้ สายดึงนะสายดึง speed สายดึงเปลี่ยน speed เนี่ยนะมันขาดไปเห็นไหม ขาดไปนะเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนสายดึงให้เขานะ วิธีเปลี่ยนนะวิธีถอดนะวิธีถอดมันจะมีน็อตอยู่หนึ่งสอง สามสี่ตัวนี้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งห้านะมีน็อตห้าตัวนะขันออกมานะขันออกมานะก่อนอื่นปิดสวิตช์ก่อนนะปิดสวิตช์ถอดปลั๊กก่อนนะอย่าประมาทเชียวนะ <laughs> ไฟมองไม่เห็น อย่าเล่นกับไฟนะโอเค ต่อไป นะแล้วก็ถอดน็อตออกมานะห้าตัวนะทั้งหมดห้าตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ห้าเอาละออกหมดแล้วนะห้าตัวนะห้าตัว นะแล้วก็เปิดออกมาเลยนะเปิดออกมาออกมาแล้วออกมาแล้ว นะแล้วก็เปิดฝาครอบออกมาแล้วนะเปิดฝาครอบออกมาแล้วนะอันนี้เป็นแคปนะแคป อ่านี่เป็นก้านดึงนะนี่ก้านดึงอยู่นี่นะก้านดึง speed ก้านดึง speed นะเนี่ย speed หนึ่งสองสามนะ อันนี้เป็นก้านดึง speed แต่ว่าเชือกดึงมันขาดหายไปนะ มันคงจะเปื่อยนะเปื่อยแล้วก็ขาดหายไป โอเคนะเดี๋ยวช่างทวีปไปเบิกเชือกดึงมาก่อนนะคอยตักครู่เอาละนะช่างทวีปก็ได้เบิกสายดึง speed มาใหม่แล้วนะนี่นี่นะสายดึง speed นะ สำหรับติดผนังฮาตาลินะอันนี้เป็นของฮาตาลินะ เป็นของฮาตาลิแบบมีเชือกบวกลูกดึงนี่นี่ลูกดึงอยู่นี่นี่ลูกดึงนะลูกดึงเขาเรียกลูกดึง <laughs> ลูกดึงนะขาวๆนี่ลูกดึง ไม่มีปัญหานะใส่แทนกันได้นะใส่แทนกันได้ นะ จะของยี่ห้ออะไรก็ตามแต่นะขอให้มันใช้ ดึงได้ก็แล้วกันนะไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหา หรือใครมีเชือกล่มนะเชือกล่มก็ใช้ได้นะเชือกล่มก็ใช้ได้ โอเคนะ วิธีเปลี่ยนนะวิธีเปลี่ยนนะเราก็ใช้เชือกเนี่ยนะปลายเชือกร้อยรูลงไปนะเนี่ยนะ เนี่ยนะร้อยลงไปในรูนะร้อยลงไปในรู อืม เอาละเข้าไปแล้วเห็นไหม เข้าไปรูๆแล้วดึงขึ้นมา เห็นไหมดึงขึ้นมาดึงมา ดึงไปเรื่อยๆดึงไปเรื่อยๆเห็นไหม ดึงไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงปลายด้านนี้นี่เห็นไหมปลายด้านนี้ พอมาถึงปลายด้านนี้แล้วก็ขมวดเป็นปมซะนะขมวดเป็นปมเนี่ยผูกก็เป็นปมเลยนะ ผูกเป็นปมเลยมันจะได้ไม่หลุดนี่ นี่เห็นไหม ผูกให้เป็นปมเนี่ยนะผูกเป็นปมเลยนะให้แน่นเลยนะอ้าวดึงให้แน่น เอาละแน่นแล้วนี่แน่นแล้วเห็นไหม เป็นปมแน่นแล้วนะแล้วก็มาพัน มัดมัดรวมตรงนี้นี่มัดรวมตรงนี้ก็มัดธรรมดาเนี่ยนะ เนี่ยเห็นไหม มัดไป นี่มัดอย่างนี้ แล้วก็ดึงให้ตึง เห็นไหม มัดธรรมดานะมัดยังไงก็ได้แต่ต้องผูกปมนะสำคัญต้องผูกปมที่ปลายเชือกก่อนนะ ผูกปมที่ปลายเชือกก่อนจะได้ไม่หลุดนะจะมัดยังไงก็ได้นะ มัดยังไงก็ได้อืม อืมเห็นไหม โอเคไหมนี่ นี่โอเคไหมได้แล้วเห็นไหม อืมเห็นไหมได้แล้วเห็นไหมได้แล้วได้แล้วนะได้แล้วส่วนปลายนี้ นี่ปลายด้านนี้นะ ร้อยเข้าไปในรูลูกดึงอันนี้เขาเรียกลูกดึงนะลูกดึงร้อยเข้าไป นะอย่าเข้าไปเลยอ่ะเนี่ยนะอันนี้เขาเรียกลูกดึงนะลูกดึง แล้วก็เอาเชือกแหย่เข้าไปเลยนะแหย่เข้าไปในปลายนี่ นะ แหย่ไปออกมาแล้วเห็นไหม ออกมาแล้วออกมาแล้วนะก็ทำแบบอันนี้นี่นะนี่นะผูกปลายเชือกให้เป็นปมอย่างเงี้ยนะเหมือนกันนะเหมือนกันผูกให้เป็นปม อืม นะแต่ด้านนี้มันมีรูเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมกลัวถ้าเราผูกปมปมเดียวเนี่ยเนี่ยเห็นไหม นี่นะร้อยเข้าไปนี่ ถ้าเราร้อยครั้งเดียวนะปมมันก็จะเล็กเห็นไหม ปมมันจะเล็กเนี่ยถ้าเราร้อยครั้งเดียวเนี่ยพอเรามัดแน่นแล้วปมมันจะเล็ก แล้วก็ร้อยอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยนะ สอดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะสองครั้งเนี่ยสอดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมเนี่ยสอดเข้าไปเนี่ย นี่สองครั้งเห็นไหมสอดเข้าไปสองครั้ง ปมมันก็จะใหญ่ขึ้นเห็นไหมเนี่ยปมมันใหญ่แล้วก็ดึงไปให้ตึงเลยนะ เนี่ย เนี่ยดึงให้ตึงเลยนะดึงให้ตึงเลย เห็นไหมปมจะใหญ่เห็นไหม ปมจะใหญ่กว่ากว่าอันนี้เห็นไหมปมมันจะใหญ่ พอปมมันใหญ่แล้วมันก็จะไม่หลุดเนี่ย มันจะไม่หลุดออกจากรูนี้นะมันจะไม่หลุดออกจากรูนี้แล้วก็ดึงให้ตึงเนี่ย ดึงให้ตึง ปึ๊บเอาละตึงแล้วนี่ตึงแล้วนะยังไงก็ไม่หลุดแล้วนะเพราะเรามัดปมใหญ่เนี่ย นะเรามัดปมใหญ่นะมันไม่หลุดแล้วนะไม่หลุดโอเคนะใส่ร่อง นี่มันมีร่องอยู่นี่เห็นไหม นะเราก็ใส่ร่องนี้ ใส่ร่องนี้นะ ใส่ร่องนี้นะใส่ร่องนี้สำหรับร่องนี้เนี่ยมันจะมีอีกร่องหนึ่งเห็นไหมเนี่ย เนี่ยสำหรับร่องนี้เว้นเอาไว้นะไม่มีนะไม่มีเชือกดึงนะ อันนี้เป็นร่องดึงสายนะเป็นร่องดึงสายแต่ว่าพัดลม victor รุ่นนี้นะเขามีจุกดึงสายอยู่ตรงนี้ นี่นะเขามีจุกดึงสายตรงนี้นะ เวลาเราจะให้สายแล้วก็ดึงตรงนี้นี่ดึงจุกดึงจุกดึงสายตรงนี้นะถ้าเราจะบังคับให้มันสายหรือไม่สายนะมันจะมีจุกดึงสายตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เว้นเอาไว้นะไม่มีนะไม่มีนะจะมีเชือกดึงสปีดอย่างเดียวนะดึงสปีดอย่างเดียว โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยนะปิดเลยนะปิดอย่างเดิมเลยนะปิดฝาครอบเลย นะยึดไป มีทั้งหมดห้าตัวนะน็อตห้าตัว เอาละหนึ่ง สอง สาม ขันให้แน่นเลยนะขันให้แน่นเลย สี่ อีกตัวหนึ่ง ห้าเอาละเรียบร้อยเรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาทดสอบป้อนไฟเข้าไปสินะ ว่าจะใช้ได้ไหมเสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์อ้าวเปิดสวิตช์แล้วนะเปิดสวิตช์แล้วนะ นี่นะ นะลองดึงสินะใช้ได้ไหมนะอ้าวดึง หนึ่งอ้าวหมุนแล้วเนี่ยหมุนแล้วเห็นไหมหมุนแล้วหมุนแล้ว เบอร์หนึ่งหมุนแล้วเบอร์สอง เบอร์สองก็หมุนแล้ว นะเบอร์สามเอาเบอร์สาม เอาเบอร์สามก็หมุนแล้วนะ โอเคนะพัดลมก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะ ขอบคุณมากครับ
โครงการฝึกอบรมซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน เพื่อนำไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ ท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ ทวีป เก้าเก้าแปด